สวัสดีครับ วันนี้ก็จำลองสายอีกตัวหนึ่งนะครับ Relix ตัวนี้เป็นรุ่นโฟกัสนะครับ TigerFish เป็นสาย สิบห้า ปอนด์เหมือนกันนะครับ หน้าตัดสายอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ เป็นสาย หนึ่งทับแปด เดี๋ยวเรามาลองดู ตัวนี้เขาก็จะมีสติกเกอร์ของ Relix นะครับ จะมีสติกเกอร์แบบนี้อยู่ด้วย เอาไว้แปะที่ตัวรอกก็ได้ หรือตัวคันก็ได้นะครับ เราจะได้รู้ว่า รอกตัวนี้เราใส่สายอยู่ที่เบอร์อะไร เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบนะครับ สาย ดูว่าจะทนแรงเสียดสีได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสีประมาณสัก สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้ารอบนะครับ โอเค มาลองดู นี่นะครับสภาพสาย ตอนนี้ยังไม่มีเรื่องเรื่องสายหยิกหรือสายรีบอะไรนะครับ เพราะว่าเพิ่งแกะออกมาใหม่ โอเคสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค ยี่สิบรอบ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู อันนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นรอยเก่าของโครอลนะครับ นี่นะครับ ช่วงมาร์กสาย เดี๋ยวเรามาดู เท่าที่จับนะครับ สายก็ยังปกตินะฮะ ไม่มีรอยขูดขีด สายก็ยังคงสภาพเหมือนเดิมนะครับ หลังจากทดสอบเสียดสีกับเจ้าแผ่นพลาสติกตัวนี้นะครับ ยังทนแรงยืดได้ดีอยู่ครับตัวนี้ โอเค ตัวนี้นะครับสาย Relix Focus TigerFish สิบห้า ปอนด์